โอ้ยให้ตายเถอะพลาดรถไฟขบวนสุดท้ายอีกแล้วนะ Here we go again เอ้านู่นนู่นนู่นรถไฟมาแล้วแจ็คก็เร็ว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 
โอ้โอ้ โอ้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 
โอ้รีบขึ้นเร็ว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 
โอ้ โอ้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 ทันไหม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 โอ้ยเกือบไม่ทันแน่
โอ้ เกือบพลาดแน่จริงด้วยแฮะ
โอ้ย รอมาทั้งคืนแบบนี้ถ้าพลาดอันนี้ไปคือไม่รอดแน่เลยไม่ได้กลับบ้านเอ๊ะ
เออ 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 มันเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้
เอ๊ะ
เหมือนมี ตัวสีแดงๆแอบมองเราอยู่น่ะ
เฮ้ย อะไรแอบมองเรา ตอนแรก
เฮ้ย
หวังว่าจะไม่มีอะไรนะ
ขนลุกซู่เลย
ฉันก็ขนลุกสู้แค่เธอพูดแต่ยังไม่เห็นเองยังขนลุกเลยนะ ถ้าเห็นเองฉันน่าจะว่าน่าจะขนลุกกว่านี้ โอ้รถไฟถึงสถานีแล้วบันนี่
ลงดีกว่าเฮ้ย ขนลุกเลยแฮะ
นี่เรามาถึงเมืองอัพทาวเชสนัท เออเออเออ เอ๊ะ
อืม
เธอได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยิน เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ขนลุกออกดีกว่า
ไป ขึ้นขึ้นขึ้นข้างบนเถอะข้างล่างมันมืดน่ะเร็ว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 ออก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  ไปชิ เร็วเร็วเร็วตามมาตามมาขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเจอร้านสะดวกซื้อ
โอ้นี่ใกล้จะถึงบ้านแล้วหรือเปล่าเนี่ย
เอะแต่ไม่ค่อยคุ้นเลยแฮะ
โอ้ ไม่คุ้นนะหรือว่าเราลงป้ายผิดแฮะแต่มันเหมือนแถวบ้านเราเลยนะ
อ๋อจริงด้วยมีรางรถไฟอยู่ด้านบนถ้าเป็นบ้านจริงๆฉันว่าเราต้องเดินตรงไปข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวขวา
อืมแต่ว่าบรรยากาศไม่เหมือนเลยแฮะไปหาอะไรกินในเซเว่นก่อนดีกว่ารองท้องน่ะ
โอเคเลยเซเว่นทเวล
เออ
เออเออ
อ้า
อะไร เอ๋ เย้ย บันนี่
ฮะ
ฉันว่าเรารีบเข้ากันดีกว่ารีบเข้าเซเว่นรีบเข้าเซเว่น
เมื่อกี้มัน มันแวบแวบ แวบแวบไปได้เห็นคนเดียวฉันก็ไม่เห็นอย่ากระตกกระตากเดี๋ยวจะก็ตกใจด้วย
เออ เออเชคก็เห็นแล้ว
เมืองนี้มันหลอนแม้แต่พนักงานเซเว่นก็ไม่อยู่ อะไรกันน่ะหรือว่าได้อยู่ในความฝันนะ
เออนี่มันคือความจริงน่ะ
ตีดูสิ ตีดูสิ
อ่ะ
เอ๊ะ
นี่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 
เอ๊ะ เอ๊ะเอาสิอืมอืม
อ่ะ
เอ๊ะเจ็บไหมเนี่ย
โอ้เลือดสาดขนาดนี้ต้องเจ็บแล้วแหละ
เอ๊ะ ฉันก็เจ็บไม่ไม่รู้มันนี่เจ็บนะ
โอ้
ไม่ใช่ฝันด้วย ถ้าฝันต้องไม่เจ็บ อ้อ <laughs> เลือด
<laughs>
โอ้พลาสเตอร์อยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหแดงขนาดนั้น โอ้
โอ้เซเว่นนี้ไม่มีพลาสเตอร์ด้วย
เฮ้เซเว่น
ตู้กดเอ ที เอ็ม ก็กดตังค์ไม่ออก
นี้
น้ำดื่มก็มีปัญหาตู้กดเงิน โอ้ขนมก็ไม่ออก staff only เท่านั้นฮัลโหล
ไม่มีใครอยู่เลยน่ะ
บันนี่ไม่ได้ตั้งใจจะ บันนี่ไม่ได้ตั้งใจจะบุกรุกนะแต่ว่า มีคนอยู่ไหม โอ้ข้างหลังก็หลอนแฮะไม่อยากออกไปเลยแฮะ ทำไงดีนะเชคเกิลเราต้องหาที่พักไหมน่าคืนนี้น่ะ
เอ๊ะฉันว่ามันน่าจะต้องพอมี
รถไฟก็นั่งขบวนผิดหรือว่าเราลงไปสถานีรถไฟใหม่อีกรอบแต่มันหลอนๆให้สถานีรถไฟนั้น
พอ ฉันว่าเราอาจจะต้องหาที่พักก่อนน่ะคงมีโรงแรมที่เปิดอยู่บ้างลองเดินหาดูก่อนก็ได้
เออได้ชายเกิลงั้นหาโรงแรมนอนกัน นี่ไงโรงแรม hotel
เอ้า
vacancy <laughs> พูดปุ๊บเหมือนชายเกิลรู้เลยนะ
เออ โอ้ฉันก็ไม่รู้หรอกตอนแรกคิดว่าจะต้องเดินตามหานานกว่านี้
เออเอาอีกแล้วเหมือนมีคนแอบมอง
เออ เออ รู้สึกเหมือน
โอ้โอ้โอ้หัวสายด้วยหัวสั่นหัวสั่น <laughs> มันนี่ไม่เห็นไม่รู้ไม่ชี้โรงแรมอยู่ไหนนอ
เออ เอ อเขาอยู่ตรงนี้ตลอดอยู่ตรงนี้ตลอด
ใช่นี้ป่ะโรงแรม
เออ
หรือโรงแรมทางเข้าโรงแรมอยู่นี้ด้วยเหรอ
เอ๋ ทางเข้าโรงแรม
สวัสดี
เลแกนเดอร์เลแกนเดอร์โอเค
รีบปิดก่อนดีกว่า ไม่มีคนแฮะหรือว่าเรา อาจจะจ่ายตังค์ไว้ตรงนี้แล้วเราเข้าไปนอนได้เลยไหม ฮัลโหล
อาจจะเป็นแบบว่า
อุ้ยมันล้างหมดเลยน่ะ
เข้าพักก่อนค่อยจ่าย
โอ้จริงด้วยแฮะคิดในแง่ดีไว้ ปิดประตูเลย
อย่างน้อยตอนนี้เราก็ปลอดภัยแล้วข้างนอกนั้นถึงมีอะไรมองอยู่แต่แบบว่าเราเข้ามาอยู่ที่พักแล้วก็คงปลอดภัยนะมันคงไม่ตามมาหรอก
<sighs> รอด หายห่วงแฮะ โอ้ เฮ้อเริ่มง่วงแฮะ
เออเธอง่วงจริงจังมาก
โอ้ตรงนี้มีตู้กด ด้วย
ไหนไหน
กดน้ำกินดีกว่า
เธอ มีโอ
Energy Drink โอ้กดออกด้วยแสดงว่าไม่พังแฮะ
้ ฉันสักกระป๋องหนึ่ง
แล้วห้องนะชายเกิลบันนี่เบอร์ห้าชายเกิลเบอร์หกไปนะ
สดชื่น โอเคเลย
โอ้โรงแรมออกจะหรูแต่ห้องแย่มากเลยน่ะ
แอบดูห้องเธอ โอ้ไหนฉันดูห้องเบอร์หกสิ โอ้เก่าไม่แพ้กันเลยดูไม่มีอะไรเลยน่ะ
ไม่มีห้องน้ำด้วยปวดอึตอนกลางคืนทำยังไงเนี่ย
นั่นนะสิ
นี่อะไรเนี่ยทีวี
เมืองที่เราอยู่ดีกว่าเยอะเลยน่ะ
โอ้ให้ตายเถอะ ใช่แยกย้ายกันนอนก่อนไหมเดี๋ยวถ้าบันนี่ปวดอึบันนี่จะชวนชายเกิลนะ
โอเคเลยนี่ทุกคนใครเป็นบ้างน่ะเวลาแบบว่าจะไปเข้าห้องน้ำหรือไปไหนต้องชวนเพื่อนเพราะไปคนเดียวไม่ได้น่ะต้องแบบว่าไปกันหลายๆคนแล้วอุ่นใจ ส่วนตอนนี้ชายก็ขอพักสงบสงำง่วงนอน
Three hours later.
โอ้โหขนลุก โอ้ยอย่างที่โอ้ยอย่างที่กลัวไว้เลยนะปวดอึตอนกลางคืน โอ้ย โอ้ย วันนี้หลอนทั้งวันเฮถ้าออกไปข้างนอกคนเดียวอาจจะเจอเจ้าตัวที่แอบมองเราอยู่อีก ไม่กล้าไปเลยไปชวนชายเกิลดีกว่าแฮะ โอ้ชายเกิลโอ้ประตูเปิดอยู่เหมือนรู้เลยแฮะ ชายเกิล
เย้ยเออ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  โอ้ยบันนี่เธอมาเรียกวกเวกเสียงดังตอนนี้ทำไมกันนะ
เธอนอนแบบไม่ปิดประตูเหรอเนี่ย
อ่ะเออสงสัยฉันลืมปิดน่ะ
เป็นไปได้อย่างไร อันตรายนะรู้ไหมน่ะ ว่าแต่
เออ
เธอนอนหลับสนิทเลยเหรอ
หลับสนิทแบบว่าคนมันง่วงน่ะ
มันนี่ปวดอื้ออ่ะไปเป็นเพื่อนหน่อยสิไม่รู้ตรงไหนมีห้องน้ำบ้างน่ะหรือว่าใจก็นอนก็ได้นะบัดดี้ไปคนเดียวก็ได้นะ
เออ โอ้ยเดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อน
กดลิฟต์ชั้นจี
เออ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 ไปเป็นเพื่อนไปเป็นเพื่อน นี่ใครเป็นเหมือนบันนี่บ้างเนี่ยทุกคน
ปวดอื้อมากเลย
ปวดอึแต่ต้องเอาเพื่อนไปเป็นเพื่อน
โอ้
เอ๊ะ
ยปวดอึมากเลยอะข้างล่างคงมีห้องน้ำเนาะ
ฉันว่าโรงแรมมันต้องมีอยู่แล้วนะแต่แค่แบบอยู่ชั้นไหน
โอ้ไม่มีเลยแฮะ
เอ๊ะพนักงานตรงพนักงานต้องมีห้องน้ำสิเออ ไม่มีแฮะ
<laughs> ภารกิจตามหาห้องน้ำตอนกลางคืน
โอ้
โอ้ไม่มีไม่อยู่แล้วแฮะ โชคดีไป
เชเพิ่มเพิ่ม โอ้ยค่อยยังชั่ว
ต้องไปไหนอะไปหาห้องน้ำ ไปหาห้องน้ำที่ไหนอะเดินเตะเตะ
เอะ
อาเจ๊บ เอ้ย
เออบันนี่ฉันว่าสถานีตำรวจ
โอ้สถานีรถไฟใต้ดิน สถานีตำรวจเหรอ
ใช่สถานีตำรวจ
ไม่ใช่รถไฟใต้ดินเนาะ
สถานีตำรวจอาจจะมี
เอางั้นไปสถานีตำรวจดีกว่า
เออได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
เออ ส่องไฟไปดูสิ วัด
เออเออ หลอน ไปต่อไปต่อ
เออไม่เห็นอะไรเลย
ไปต่อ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 
สถานีตำรวจอยู่ไหนเนาะอุ้ยร้านนี้
เออเออ
โอ้ร้านยิงปืนน่ากลัว
เออ ไปต่อ
สถานีตำรวจอยู่ไหนนะชายเกิล
เอเออ เออเออเออ
เออเสียงร้อนนี่แหละ
ใช่เสียงมันมาอยู่รอบๆตัวเราเลยน่ะ
รอบนี้เสียงมันชัดมากเลยแฮะ
โอ้ย
เออ
ตอนแรกฉันก็ไม่ปวดนะตอนนี้ฉันปวดตัวเอ้ยเอ้ยตกใจตกใจอะไร
เออ ไก่ บันนี่ฉี่แตกไปแล้วนะเมื่อกี้ไม่ต้องไปแล้วห้องน้ำ
เอาไหนตอนแรกเธอบอกปวดอึไงอย่าบอกนะว่าอึก็ออกมาแล้วน่ะ
เออเออก็ออกมาด้วยนะ
เออแบบนี้เธอทำอะไรเนี่ย
โอ้โหโอ้เสียงมันหลอนมากเลยชายเกิลฉันว่ารีบไปดีกว่าน่ะ
เออเธอยัง
มันได้ยินมาจากในป่านี้นะเมื่อกี้น่ะ
โอ้เธอยังต้องไปห้องน้ำอยู่หรือเปล่าเออเออ ถ้าไม่ต้อง
ชายเกิล
ถ้าไม่ต้องไปแล้ว กลับโรงแรมเถอะ หรือไม่ก็กลับบ้านเลยก็ได้
ก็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 
เออ เออ
เออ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 
เอ้
ว้าย
ย ไม่เห็นแบบ
นี่มัน ตุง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 
ชัดๆเลย
หัวแบบปีศาจเลยเจ้าตัวนี้แหละที่หลอนเราอยู่
Tung Tung Devil เย้ย โอ้ไม่ บันนี่ ฉันว่าเมืองนี้ไม่ต้องอยู่แล้วแหละ กลับบ้านกลับบ้านกันขึ้นรถไฟ
เออคือรถไฟดีกว่าทางนี้จะเข้ารถไฟบุนบุน
โอ้ แล้วแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว แล้ว
รถไฟบุนบุนกลับบ้านดีกว่าทุกคนโอ้ยเมืองหลอนใครจะอยู่ก็อยู่บัดดี้ไม่อยู่
ก็ว่าละ
รถไฟมายังรถไฟมายัง
ไม่รู้ ตอนนี้ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
รถไฟมายัง รถไฟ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 เอ๊ะว่าแต่ มันตามมาจากรถไฟนี่
ว่าแต่ เอ๋ เอ๊ะแต่ว่าขึ้นรถไฟก่อนละกัน อย่างน้อยรอบนี้น่าจะได้กลับบ้าน
เนอะ
เฝ้ารอรถไฟอย่างใจจดใจจ่อ
รถไฟไม่มา รถไฟไม่มาได้ยินเสียงเหมือนรถไฟไหม
เอ้
ว้ายรถไฟตุ้งตุ้ง
ยไม่ได้ยินรถไฟแต่ได้ยินตุงตุง มันมาเอาชีวิตพวกเราแล้ว